เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นที่จับตาของหลายฝ่ายนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจในวงกว้างทีเดียวนะคะจริงๆถ้าอ่านจากมติแล้วอาจจะมีความสงสัยสักเล็กน้อยนะคะวันนี้เดี๋ยวฝ้ายอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะคะเพื่อให้เราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมกันตลอด 11 ชั่วโมงนะคะของคณะกรรมการกิจการโทรทัศน์กิจการกระจายเสียงแล้วก็กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นะคะเกี่ยวกับประเด็นของการควบรวมกิจการระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า True แล้วก็บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือว่า DTAC นะคะใช้เวลา 11 ชั่วโมงนะคะกสทช.ก็พิจารณาแล้วนะคะว่าการควบรวมธุรกิจดังกล่าวนั้นเข้าข่ายการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกันตามข้อ 8 หรือไม่จริงๆแล้วพออ่านข้อ 8 จริงๆนะคะคุณผู้ชมต้องไปดูคือเขาเนี่ยประชุมเพื่อพิจารณาว่าเข้าข่ายการถือครองประเภทธุรกิจเดียวกันหรือเปล่าเรื่องมาตรการป้องกันมิให้เป็นการกระทำอันเป็นการผูกขาดหรือก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมทางการแข่งขันในกิจการโทรคมนาคมในปีพุทธศักราช 2549 พูดง่ายๆก็คือเขาพิจารณานะคะว่าเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายการผูกขาดตามการถือครองประเภทธุรกิจเดียวกันเป็นหรือไม่เป็นว่างั้นเถอะนะคะซึ่งการโหวตนั้นเกิดขึ้นนะคะโดยมี3ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือผู้ที่โหวตนะคะโดยบอกว่าเป็นการถือตามธุรกิจประเภทเดียวกันส่วนที่2คือไม่เป็นการถือครองธุรกิจประเภทเดียวกันและส่วนที่3คืองดออกเสียงนี่คือรายชื่อนะคะของผู้โหวตทั้งหมด5ท่านด้วยกันค่ะสำหรับส่วนแรกด้านบนสุดนะคะก็คือผู้ที่โหวตไม่เป็นการถือครองธุรกิจประเภทเดียวกันนั่นคือศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรนบุญใบชัยพฤกษ์นะคะซึ่งท่านเป็นประธานกสทช.ท่านที่2ก็คือคุณต่อพงษ์เสลานนท์ค่ะเป็นกรรมการกสทช.ด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชน สองท่านนี้โหวตให้ไม่เป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกันส่วนอีก2ท่านนะคะที่เห็นว่าเป็นการถือครองธุรกิจประเภทเดียวกันคือดร.พิรงรองรามสูตรกรรมการกสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์กับรองศาสตราจารย์ดร.สุภัคสุพัชลาไสยกรรมการกสทช.ด้านเศรษฐศาสตร์สองท่านนี้โหวตว่าเป็นการถือครองธุรกิจประเภทเดียวกัน ส่วนอีกท่านหนึ่งงดออกเสียงนะคะคือพลอากาศโทดร.ธนพันธ์หร่ายเจริญกรรมการกสทช.ด้านกิจการกระจายเสียงนะคะโดยท่านให้เหตุผลว่ายังมีประเด็นปัญหาการตีความแง่กฎหมาย จึงไม่สามารถพิจารณาได้อย่างชัดเจน คุณผู้ชมดูแบบนี้อาจจะเห็นตรงกันว่านี่คือ 221 ไม่ใช่ 32 ซึ่งจริงๆเป็นแบบนั้นค่ะ หมายความว่า 2 เสียงบอกว่าไม่เป็นกิจการประเภทเดียวกัน 2 เสียงบอกเป็นกิจการประเภทเดียวกัน 1 เสียงงดออกเสียงนะคะ จึงทำให้การประชุมเบื้องต้นตอนแรกยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ ดังนั้นค่ะประธานบอร์ด กสทช.นะคะ ก็คือทางด้านของศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรวนบุญใบชัยพฤกษ์นะคะ ท่านก็เลยต้องใช้วิธี double vote นะคะ เพราะว่าพอไม่ได้ข้อสรุปนะคะ จริงๆคือ 2-2 ว่างั้นเถอะ ก็เลยต้อง double vote ซึ่งท่านก็ใช้เสียงในฐานะประธานในการประชุมนะคะ และลงมติเห็นชอบว่าไม่มีอำนาจในการพิจารณาเป็นเพียงแค่การรับทราบตามประกาศกสทช.ปี 2561 เท่านั้นค่ะ ดังนั้นโหวตเป็นไม่เป็นพอโหวตเท่ากันปุ๊บ อำนาจของ ผู้ที่จะเคาะผลโหวตก็คือประธานกสทช.ก็เลยไปเคาะเลยนะคะว่าไม่มีอำนาจ ดังนั้นสิ่งที่ทำเมื่อวานนี้ตลอด 11 ชั่วโมงก็คือสุดท้ายคือรับทราบเท่านั้นเอง เราก็เลยเห็นนะคะว่าในหน้าข่าวทุกแห่งเนี่ยจะเขียนเหมือนกันว่าที่ประชุมกสทช.มีมติเสียงข้างมากรับทราบการรวมธุรกิจระหว่าง True กับ DTAC นะคะ ไม่ได้บอกว่าจริงๆในรายละเอียดไม่ได้เขียนนะคะว่าโหวตผ่านหรือไม่ผ่านแต่อย่างใดนะคะ จะนำเรื่องไปแต่ว่าเป็นการโหวตว่ารับทราบเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ แต่ก็มี concern 5 ข้อค่ะ ที่มีการพูดคุยแล้วก็ลงมาในรายละเอียดจริงๆยาวมากนะคะ ขอสรุปให้ฟังง่ายๆ 5 ข้อดังนี้ ข้อแรกคือ ด้านอัตราค่าบริการกับสัญญาให้บริการนะคะ ซึ่งส่วนนี้จะมีหลายส่วนทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเพดานราคาอัตราค่าบริการเฉลี่ยนะคะ หรือว่ากำหนดค่าบริการโดยใช้ราคาทางเศรษฐศาสตร์นะคะ 2 ก็คือให้มีที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญมาตรวจสอบ ทั้งอัตราค่าบริการของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมต่างประเทศไม่น้อยกว่า 5 ปี แล้วก็นำมาคำนวณต้นทุนเฉลี่ยและต้นทุนส่วนเพิ่มไม่น้อยกว่า 10 ปีด้วยแล้วก็มีการให้คงทางเลือกให้ผู้บริโภคคือ 2 แบรนด์ต้องยังอยู่นะคะ อย่างน้อย 3 ปียังไม่แยกจากกันยังแยกจากกันอยู่ ยังไม่ได้รวมกันนะคะ ทั้ง DTAC แล้วก็ True รวมถึงให้คงสัญญาการให้บริการ 2 เจ้าตามเงื่อนไขและข้อตกลงเดิมที่กำหนดไว้กับลูกค้า และต้องประชาสัมพันธ์ให้สาธารณะรับทราบ แล้วก็คงคุณภาพบริการและค่าบริการที่เป็นธรรม นี่คือส่วนแรกอัตราค่าบริการที่หลายคนเป็นกังวล ส่วนที่ 2 ก็คืออุปสรรคการเข้าสู่ตลาดนะคะ เรื่องการขาดประสิทธิภาพในการแข่งขันและการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อย เรื่องนี้ก็เป็นประเด็น concern แล้วก็มีมติมาเช่นกัน 3 คือคุณภาพการให้บริการ 4 คือการถือครองคลื่นความถี่ การใช้โครงสร้างพื้นฐานร่วมกัน แล้วก็ประเด็นที่ 5 คือเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็นวัตกรรมการเหลื่อมล้ำทางด้านของดิจิทัลด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่มีมติดังกล่าวออกมาราคาหุ้น ของทั้ง 2 บริษัทนะคะก็แกว่งตัวในแดนลบตลอดทั้งวันทีเดียวคือจริงๆแล้วตลาดเมื่อวานคือไม่ค่อยสดใสอยู่แล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นภาพรวมที่อาจจะถูกกดดันจากภาพตลาดโดยรวมแล้วก็ตลาดก็มีการตอบรับในเชิงลบหุ้น2ตัวนี้ก็ปรับลงแต่พอมีกระแสออกมานะคะว่าสามารถที่จะควบรวมได้ ก็ทำให้ราคาหุ้นของ TRUEDTAC เนี่ยขยับขึ้นแดนบวกระยะสั้นสั้นๆเองถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะสีเขียวเนี่ยแป๊บเดียวเองนะคะและหลังจากนั้นก็ปิดลบไปราคา True เมื่อวานก็ปิดไป5บาท10สตางค์นะคะลงไปประมาณเกือบๆ 1% DTAC ก็อยู่ที่46บาทค่ะลงไป 1.6% คุณผู้ชมช่วยcorrect ชื่อของท่านด้านของประธานกสทช.ให้ขอบคุณมากขออภัยด้วยนะคะ ประธานกสทช.ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์นะคะที่ท่านโหวตนะคะว่าไม่เป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกันร่วมกับอีกหนึ่งท่านคือคุณต่อพงษ์เสลานนท์กรรมการกสทช.ด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นำมาฝากกันหลังจากนี้คงต้องดูนะคะว่าจะมี movement จากหน่วยงานอื่นๆหรือเปล่าหรือว่าจะจบที่ทางกสทช.เลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจค่ะพี่วิทย์ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ